ต้องขอขอบคุณส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งได้ร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อให้การดำเนินโครงการนี้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี ซึ่งจะนำไปสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนให้ได้รับความเป็นอยู่ที่ดีอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ในโอกาสนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้า ตามที่พึงปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานโครงการมอบสิทธิในที่ดินของขวัญเป็นของขวัญปีใหม่จากกชทและคืนโฉนดให้กับเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านรอง